เป็นไงบ้างครับน้อง
ก็ดีใจอยู่ครับผม
อืม
ใช่
สามยกนี่ดูอึดอัดพอสมควรเลยนะ
ใช่ครับมันยังขัดขัดอยู่ครับ
จังหวะไหนครับที่ทำให้เราอึดอัดที่ทำให้เกมมันไม่ค่อย
ผมว่าตัวเองอืดมากกว่าครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยนานสามเดือน
อืม สามเดือน
ใช่มันดูอืดครับ
อืม ทำให้เราดูอึดๆไป
ใช่ครับผม
แต่ว่ายกสี่มาออกจริงเต็มรับกันนู่นเลยยกสี่มา มา มากลับมาได้เปรียบ
ใช่ครับ
แล้วก็ยกห้าคิดว่ามันนั้นนี่มันแรกที่กรรมการไม่นับเรารู้สึกไงตอน
มันแรกผมคิดว่านับได้นะครับ
อืม
ใช่ครับ
เพราะว่านับ
แต่น้องก็ลุกเร็วครับ
อืมก็อยู่ที่ดูพินิจกรรมการกรรมการอยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุด
ใช่ใช่ใช่ครับผม ครับผม
ก็นับแรกไม่เป็นไรไม่ได้นับ
ครับ
แต่ว่านับสองนี่คือ
ครับ ครับ
ตอนนั้นทำให้เราชกสบายขึ้นเลยไหมหรือว่าชกสบายขึ้นตั้งแต่หมัดหมัดแรกแล้ว
ใช่ครับผม ก็ใช่ครับมันแรกคิดว่ามั่นใจครับ
อืมแต่ว่าหมดสี่ยกเราก็ดูกลับมาเหลื่อมๆเขานิดหน่อยแต่พอได้หมัดนั้นนี่ล้มทั้งยืนเลยแต่ว่ากรรมการไม่นับทำให้เราชกง่ายขึ้น
ครับผม ครับ ครับ
น้องเขามาเป็นไงบ้างครับวันนี้
โอ้น้องแข็งแรงดีครับ
อืม
แทงแทงเจ็บ
ตรงไหนครับของของน้องที่ทำให้เราอึดอัดเลยวันนี้
สูงครับปกติไม่ไม่เคยไม่ค่อยเจอมวยสูงๆแบบนี้ครับ
ก็ปกติด้วยรูปร่างของเราสูงยาวแต่ว่า
ใช่รูปร่างใช่แล้วก็เจอแต่มวยสูง
มวยที่เราสูงกว่าแต่วันนี้เจอคู่ชก
ใช่ครับ วันนี้ชกสูงกว่า
อืมทำให้เราชกยากง่ายยังไงบ้างอะเนาะ
ก็มันก็ยากกว่า ใช่
มันก็ทำให้เรา
ใช่ใช่ใช่อึดอัดนิดหน่อยครับ
อึดอัดพอสมควรนะ เวลาจับในเนี่ยมันยาวก็ลำบากหน่อย
ใช่
แต่ก็พลิกกลับทางการกลับมาได้
ครับผม
แล้วก็มาได้หมัดยกสุดท้ายทำให้เรานี่สบายสบายเลย
ครับ ครับ
มีอาชีพเท่าไหร่ไปหนุ่ย
ก็ไม่รู้เลยครับ
อืม เดี๋ยวน่าจะมีมาทีหลังแน่นอน
ครับผม
วันนี้พอใจกับเกมการชกมากน้อยแค่ไหนครับน้อง
ก็พอใจอยู่ครับ แต่ก็ต้องไปปรับเรื่องพละกำลังครับ
อืมหยุดไปสามเดือนกลับมาหายใจไฟล์หนึ่งแล้วเป็นไงสภาพร่างกาย
แล้วก็ โอเคนะครับถ้าได้ต่อเนื่องเรื่อยๆก็
ไฟล์หน้าแน่นอนแหละน่าจะดีกว่านี้
ดีครับผม ครับ
วันนี้ก็ทำสำเร็จนะ
ครับผม
ฝากถึงแฟนๆที่เชียร์เรานิดนะครับขุนศึก
ก็ขอบคุณทุกแรงใจแรงเชียร์ครับวันนี้ทำสำเร็จแล้วครับผม
โอเคครับน้องวันนี้ยินดีด้วยครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับผม